สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเปิดพอร์ตแคคตัสที่เราเพาะไว้นะคะ นี่ค่ะ พอร์ตนี้นะคะก็จะเป็นยิมโนมิกนะคะ ก็แมมขนแก้ นะคะ พอร์ตนี้อายุ 7 วัน เริ่มเพาะเมื่อวันที่ 7 ส่วนพอร์ตนี้นะคะ อายุ10กว่า12 13 วันนะ เพาะตั้งแต่วันที่ 3 มกรานะ กลับมาจากบ้านเราก็มาเพาะเลย นี่คือมิกนะคะ ก็จะมีเมโล ยิมโนด่าง หมวกสังฆราช ช้างนะ นี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มิก อายุ 7 วัน
คนที่มาทีหลังแล้วมันไม่ดังกว่า คนที่มาทีหลังเขาเรียกว่าพังกว่า
อันนี้คือ มิกอายุ 7 วัน
เป็นรองมาช้ำที่เดิมซ้ำๆโดนเหยียบโดนย่ำอยู่ส้นบา
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมิกอายุ 7 วันเหมือนกัน อันนี้เราก็จะ ถ้าพอร์ตไหนแห้งเราก็จะสเปรย์ด้วยฟอกกี้ สเปรย์ไป นี่ พอ แล้วเราก็จะปิด เราจะเลี้ยงนะคะ ไม้ขนาดนี้เราจะเลี้ยงไว้ในระบบปิดนะ ก็คือเราจะควบคุมความชื้นโดยการ ปิดถุง แล้วเรา ไม่ต้องรดน้ำนะ เพราะว่ามันมีความชื้นอยู่ในถุงอยู่แล้ว แล้วทีนี้ ก็วางไว้ในที่แสงส่องถึงปกติเลย แต่ว่าอย่าเป็นแสงจัดนะ แล้วเราก็จะปล่อยไว้จนน้องมีอายุ 6 เดือนถึง 1 ปี แล้วก็จะมาแยกพอร์ต ในนี้นะคะ เราก็จะใส่ดินปลูกแคคตัสเลย แล้วข้างบนก็จะโรย ดินปลูกแคคตัส ข้างบนจะโรยด้วยพีทมอส แล้วก็จะโรยเมล็ด แล้วก็จะ ฉีดยากันรา แล้วก็ใส่ ใส่ยาฆ่าแมลงในดิน ดินก็จะมีส่วนผสมของ ดินใบก้ามปูร่อน เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ หินภูเขาไฟเบอร์ เล็กสุดนะ แล้วก็ อาจจะ ใส่ทรายแล้วว่า อันนี้แล้วก็รองก้นด้วยกาบมะพร้าว แล้วก็ผสมด้วย ผสมส่วนผสมต่างๆ ยาฆ่าแมลงแล้วก็จะผสมไปในดินปลูกเลย อันนี้ ส่วนประกอบแล้วก็ได้ เขียนเอาไว้ในหน้าเพจเราแล้วนะ ดินปลูกของเรา ใช้ได้กับ แคคตัสทั่วไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดู พัฒนาการของน้อง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีก ทุก1เดือน 3 เดือน 6 เดือนและ1ปีไป แล้วก็จะ ให้ดูกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ